สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY ครับ วันนี้มาอัปเดตคิวงานส่งงานสักนิดนึงนะครับ วันนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับอ่ะมาดูตัวสีชมพูดีกว่านะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นตู้ สาม วี สอง นะครับ ก็คือ ซับวูเฟอร์ สาม นิ้ว นะครับหนึ่งคู่นะครับ ส่วนเสียงกลางเนี่ยจะเป็น สอง นิ้วแล้วก็แหลม หนึ่งจุดห้า นะครับ ลูกค้าสั่งหุ้มฝาหน้าเป็นสีชมพูปกตินะครับ สีชมพูอ่อนนะครับ ส่วนตัวตู้เนี่ยจะเป็นสีชมพูเข้มนะครับ ส่วนฝาหลัง จะเป็นอะคริลิกใสนะครับ พร้อมทำสีข้างในนะครับ ทำสีข้างในด้วยแล้วก็ทำสีที่ฝาหลังอะคริลิกด้วย ทำสีขอบดำนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ลูกค้าเอาไปแกะอะคริลิกเองนะฮะแบบนี้นะครับ จะตัดแล้วก็พ่นสีขอบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเจาะรู คือถ้าเอาไปลอกออกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆประมาณตู้นี้นะครับ ไปลอกสติกเกอร์ออกแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พร้อมกับทำสีในตู้สีขาวนะครับ ติดตั้งสวิตช์นะครับ ตามสั่งนะฮะ สั่งได้ โอเค ตู้ต่อไปเป็น สาม วี สอง ซับ สาม นิ้วคู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นตะแกรงหน้านะครับ เป็นแบบหุ้มตะแกรงหน้าทึบไปเลยนะครับ ตัวนี้ ก็หุ้มเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเป็นสีเขียว ทำสีภายในฝาหลังอะคริลิกเช่นเดียวกันนะครับ ทำด้านในสีขาวแบบนี้นะครับ ฝาหลังอะคริลิกนะครับ พร้อมพ่นสีเจาะรูนะฮะ นี่สีเขียวนี่แจ่มจริงนะครับ โอเค ใบต่อไปฮะ อีกใบหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่น สาม วี หนึ่ง นะครับ เป็นซับวูฟเฟอร์ สาม นิ้วดอกเดียวนะครับ แล้วก็เสียงกลาง สอง นิ้วแหลม หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นตู้รุ่น สาม วี หนึ่ง พร้อมตะแกรงหน้าสีดำ แล้วก็ติดตั้งสายหิ้วด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นฝาหลังไม้หุ้มหนังธรรมดานะครับ ตู้เปล่าหุ้มหนังก็สั่งได้นะครับ สายหิ้วพร้อมหมุดพร้อมติดตั้งนะครับ นี่ โอเค ไปดูใบต่อไปฮะ อ่า ตัวนี้ลูกค้ามีสั่งอุปกรณ์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจัดอุปกรณ์ให้ มาดูตัวมินิกันบ้างนะครับ ตัวนี้ดอก หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่ง คู่นะครับ เป็นแอม จิ๋ว ห้าบวกห้า วัตต์นะครับ เป็นตัวมินินะครับ โชว์ฝาบนใสนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพร้อมฟังนะครับ สามารถเปิดฟังได้เลยนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งมานะครับ พร้อมฟังนะครับ น่ารักมาก เล็กๆ น่ารัก น่ารักนะครับ โอเค พร้อมส่งนะครับ อ่ะ ใบต่อไปนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งเป็น สาม วี สอง นะครับ ซับวูเฟอร์คู่ แต่ว่าตัวนี้ขอเป็นตะแกรงหน้าลายขาวดำนะครับ นี่ตะแกรงหน้าลายขาวดำกับตะแกรงหน้าลายดำนะครับ เลือกได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ทำสีในตู้ ฝาหลังอะคริลิกใสเหมือนกันใบนี้ อืม นี่ นะครับ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะครับ ลูกค้าสั่งติดตั้งวัดแบต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดแจ็ค ดี ซี ชาร์จ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดไฟนะ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนิดนึง ตัวนี้ลูกค้าบอกจะเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ผมจะใช้อะแดปเตอร์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์แทนแบตเตอรี่นะครับ เสียบชาร์จเข้าไปตรงนี้ ชึบ อ่า ดูที่วัดแบตนะครับ นี่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับ วัดแบตก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ อ่า ส่วน สวิตช์ เปิดปิด ก็ต่อไว้เข้ากับสายแจ็ค ดี ซี ตัวนี้ คือเอาแอมมาใส่แล้วก็เสียบเข้าที่แอมได้เลย เปิดก็เหมือนเปิดแอมนะครับ เป็นสวิตช์ไฟสีฟ้านะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟ ไฟวิ่งในตู้ ครับ ผ่าน step down ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า นี่ครับ ไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ step down ลงมาเหลือ สิบสอง โวลต์ เพื่อที่จะเอามาใช้กับ ไฟวิ่งนะฮะ แล้วก็สีดำกับสีน้ำเงินนี่ก็คือไว้ต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานครับผม